โอเคนะครับมาในเซตที่สองกันต่อนะครับก็เป็นทีม ริมคลองใช่ไหมครับที่เป็นฝ่ายเสิร์ฟเซตแรกใครเสิร์ฟครับโอเคครับ คนนี้เอาไปเลยสิบลูกเหมาคนเดียว โอ้โหลูกนี้ ยากูซ่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟศูนย์หนึ่งต่อศูนย์ ที่ยากูซ่ายากูซ่าก็ช่วยกันดีนะครับโอ้โหตบลูกนี้ได้สวยงามมากนะครับสำหรับยากูซ่า สองต่อศูนย์ สงสัยริมคลองจะไม่ค่อยชอบแดดนะครับ เดี๋ยวนัดต่อไปเล่นสักสองทุ่ม ยากูซ่าโอ้โหลูกนี้ มันจะแลบนะครับมันจะแลบข้อมือนะครับสามต่อศูนย์ เล่นด้วยความมั่นใจนะครับเล่นด้วยความสนุกนะครับวอลเล่นี่ กีฬาเราต้องเล่นด้วยความสนุกแล้วแต้มหรือว่าสกอร์มันก็จะมาเองนะครับยากูซ่าขึ้นยอดลูกนี้โอ้โหยังตบได้อยู่แล้วยอดโอ้โหเอาแล้วครับหนึ่งต่อสามตามมาแล้วนะครับบอกแล้วว่า กองเชียร์และก็ วิธีการเล่นด้วยความสนุกในเกมนี่มันจะมาเลยนะครับสำหรับสกอร์ หนึ่งต่อสามนะครับริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ก็มาที่ยากูซ่าต่อยากูซ่าตบลูกนี้โอ้โห เอาลูกบอลที่ ร้อนร้อนอย่างนี้หาคนเละจับบอลยากนะครับ มาที่ ยากูซ่ากันต่อนะครับสี่ต่อหนึ่ง ยากูซ่าลูกนี้โอเคครับโอ้โห
ว่าคนที่มาไม่ใช่มาเอ๊ เที่ยว มาหลังต้องลบหลัง
ห้าต่อหนึ่งยากูซ่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาละครับมาที่ ริมคลองริมคลองลูกนี้โหเล่นได้ดีนะครับหน้าเน็ตนะครับเล่นลูกหน้าเน็ตได้ดีเอาโหตั้งสวยนะครับลูกนี้โอ้โห กระตุกได้สวยมาที่ยากูซ่าตบลูกนี้โอ้เอาแล้วครับยาวได้แล้วริมคลองมาที่ยากูซ่าอีกครั้งหนึ่งยอดโอ้โหลูกนี้ได้แต่ว่าลูกมันจะแหลบออกข้างไป หกต่อหนึ่งนะครับ เอาละครับเริ่มสนุกแล้วนะครับสำหรับริมคลอง ยากูซ่าจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ติดเน็ตนะครับสองต่อหก มาที่ โอ้โห <laughs> สงสัยลูกมันบะลื่นนะครับบะลื่น เจ็ดต่อสองนะครับหรือว่าน็อตรวม สงสัยมาไม่ได้ขันน็อตตีมือเจ็ดต่อสองยากุซ่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ สามต่อเจ็ด มาตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับริมคลอง อ๋อตีสองนะครับ สามต่อเจ็ดริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับยากูซ่าขึ้นลูกนี้แล้วตบโอ้โหที่มันว่างนะ <laughs> เห็นลูกตบและสั่นหัวนะครับ
มึงลุกใจนี่
แปดต่อสามยากูซ่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอเครับได้แล้วนะครับมาที่ยากูซ่ายากูซ่าโอ้โหเล่นได้สวยนะครับสำหรับริมคลองลูกนี้หน้าเน็ต ริมริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับสี่ต่อแปด ริมคลองเสิร์ฟไปแล้ว ยากูซ่ายากูซ่าขึ้นลูกนี้ยังได้อยู่มาที่ริมคลองริมคลอง โอ้โห อันนี้ต้องงัดมาหลังก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีใครหน้าเน็ตนะครับ เก้าต่อสี่ ยากูซ่าจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ห้าต่อเก้า ลูกนี้โอ้โหนิดเดียวนะครับกว่าจะ ผ่านนิดนะครับสิบต่อห้า ยากูซ่าจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
มึงได้ลิ้นกลางลม
โอ้โหลูกนี้ติดนิดนะครับสิบเอ็ด โอเคได้นะครับหกต่อสิบนะครับ มาแล้วนะครับกองเชียร์ ริมคลองเสิร์ฟไปแล้ว ยากูซ่ายากูซ่าขึ้นตบลูกนี้โอ้โห สิบเอ็ดต่อหก สิบเอ็ดต่อหกนะครับยากูซ่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟในเซตที่สอง เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับสี่ลูกเท่านั้นนะครับสำหรับริมคลอง โอเคนะครับเสิร์ฟผ่านไปแล้วมาที่ยากูซ่ายากูซ่าขึ้นลูกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกเขาหยัดออกมาก
<laughs> ครับ
หมากแรกหนักโบ หมอนู่มาแล้วนี่สรุปให้บ่นี่มา
<laughs> ใช่สิบสองต่อเจ็ด
เฮ้ยบอกเขาให้ไม่ได้ลงโคกแล้วนู่แม่ต้องแม่ลูกแม่มัน เอาเอาไอ้ที่เอา
โอ้โห ยากูซ่ายอดลูกนี้โอ้
บอกแล้วว่าอย่ายอด
อย่าหยอดอย่าหยอดบ้างอย่าตบบ้าง อย่าหยอดมั่งอย่าตบมั่งอย่าเสิร์ฟไม่พ้นมั่ง เอาแล้วครับมากันต่อนะครับริมคลองมาในเกมกันต่อริมคลองผ่านไปแล้วมาที่ยากูซ่า ยากูซ่าหยอดลูกนี้โอ้
พี่ก็รับไม่ได้
สิบสี่สิบเจ็ด
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะแล้ว
เซตที่สองนะครับสิบสี่ต่อเจ็ด
ก็ไม่ได้ยอด
โอ้โหว่ายังไงครับเกรงใจ
เก่งเก่งมาอยากให้อยากให้เช็ดเร็วๆแผลแดด
สิบห้า ต่อเจ็ด
เอาเอาเลยลูกบ้าน
โอ้โหลูกนี้รับได้แต่ว่าแฉลบออกข้างไปสิบหกต่อเจ็ด
ไปลูกเล่นไปเล่นไปลูก
ยากูซ่าจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง
เอาหลับให้ดีลูกลูกนั่นหลับไว้เออ
เอาละครับตบได้แล้วนะครับริมคลองมาที่ยากูซ่าหยอดลูกนี้ สิบเจ็ดต่อเจ็ดนะครับอย่าหยอดอย่าตบ อย่าเสิร์ฟไม่ผ่าน <laughs> เอาละครับมาที่ริมคลองริมคลองตบลูกนี้บ้างโอ้โห บอกแล้วว่าให้ตบนะครับ แปดต่อสิบเจ็ด
อย่าหลับลูกอย่าหลับอย่าหลับ
<laughs> อย่ารับอย่ารับ <laughs> อย่ากูซ่าอย่ารับ <laughs> ไม่ต้องรับ <laughs> ไม่ต้องรับนะครับสิบแปดต่อแปดนะครับโอเคก็สนุกสนุกกันนะครับแซว อ่า เสิร์ฟกันแล้วมาที่ ลูกนี้ยังรับได้อยู่นะครับ มาที่ ยากูซ่าโอ้ สิบเก้าต่อแปดนะครับ
ไปก่อนหลับไปก่อนนะเออน่ มึงใหญ่กินเลยก็มัน
มากันแล้วนะครับ เอานะครับ ยากูซ่าเสิร์ฟลูกนี้ เอาโอ้ยออกนะครับยี่สิบต่อแปดนะครับเต้าแก่น้อยมาหรือยังครับเต้าแก่น้อย เปลี่ยนชุดได้เลยนะครับเต้าแก่น้อย
เอาเลยลูกนี้นะนี่ เอา
โอ้โหลูกนี้
เราแล่ไว้พ่อแล่ไว้มั่งลูกแล่ไว้มั่งลูก แม่ข้อแห้งไปแล้วลูกเออ
ยากูซ่าจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟยี่สิบเอ็ดต่อแปด
เออลาวลูกเอ้ย
โอ้โหรับลูกนี้ ลูกมันบลื่นนะครับ
ลูกมันไปเอิญลูกเออลูกมัน
ลูกมันไม่รักดี
มันไม่หลักดีมันแหลก ไม่หลักพวกเขา
ยี่สิบสองต่อแปด
ไม่หลักมั่ง ไม่ไม่ไม่
โอ้ยังได้อยู่นะครับสำหรับริมคลองมาที่ยากูซ่าอีกครั้งหนึ่งยากูซ่าตัวเบาๆเอาละครับริมคลองยังได้อยู่ ยากูซ่า ยากูซ่าโอ้ยาตบนะครับหยอดได้
อย่ายอดอย่ายอด
อ๋ออย่าหยอดตบได้ <laughs> กองเชียร์บอกว่าอย่าตบให้หยอดได้ ผู้เล่นบอกว่าอย่าหยอดให้ตบได้เอาบันพรื้เอายี่สิบสามต่อแปดยากูซ่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังได้อยู่ เอาละครับยากูซ่าตบลูกนี้โอ้ ลงพอดิบพอดียี่สิบสี่ต่อแปด <laughs> วานปอยวานชิคเลต
เอาวันวันช็อกโกแลตแต่วันนั้น เอา
โอเคก็อันว่าจบก็จับไม้จับมือกันด้วยนะครับสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนักกีฬาและก็กรรมการนะครับ
เออ นั่นละแม่นั่นว่ากันหยาด หยาดเนาะ